แนะนำวิธีการประกอบนะคะ ขาตั้งนะคะในรถ อุปกรณ์ที่จะได้นะคะ จะมีสองชิ้นนี้ แล้วก็หนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวขานะคะหนึ่งชิ้นนะคะ ทั้งหมดจะได้สี่ชิ้นด้วยกันนะคะ เอาตัวนี้ขึ้นมานะคะพลิกด้านหลังค่ะ ตัวล็อกตัวนี้นะคะ แล้วก็เข้าเข้าไป แล้วก็ดันขึ้นค่ะ ให้มันดังแป๊กนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีตัววงแหวนนะคะ สอดเข้าไปในนี้ เพื่อจะให้มันแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เอาปุ่มนี้นะคะ ล็อกเข้าไปในนี้ ดันเข้าไปเลยค่ะ ให้มันดังแป๊กนะคะ เสร็จเรียบร้อยประกอบ จากนั้นนะคะ มาติดในรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีสติกเกอร์อยู่นะคะ ลอกออกนะคะ ลอกออกแบบนี้ ดูด้านด้านหลังนะคะ จะมีตัวล็อกเพื่อที่จะให้มันแน่นขึ้นนะ มาติดที่กระจกนะคะ แปะไว้หาองศาให้ได้นะ ตามที่เราถนัดนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ ล็อกตัวล็อกตรงนี้นะคะ ดันขึ้นค่ะ ดันขึ้นนะคะ เพื่อให้ตัวนี้มันแน่นขึ้นเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมมันกระชากมันมันไม่ออกเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ จัดองศานะคะ หมุนค่ะ ตรงนี้จะมีตัวหมุนอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีตัวหมุนให้ล็อก ให้มันแน่น หมุนค่ะ ล็อก ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตรงด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลังของแป้นนี่ค่ะ ก็ล็อกได้ เราสามารถหมุนอย่างนี้ได้นะคะ หมุนอย่างนี้ได้ หมุนให้มันล็อกนะคะ เรียบร้อยวิธีการประกอบขาตั้งในรถค่ะ